แอฟ ทักษอร แมท ภีรนีย์ บังเอิญใจตรงกันโผล่กลางไอจีนักแสดงรุ่นใหญ่นกจริยา ซึ่งล่าสุดทางด้านของนกจริยาอวยพรวันเกิดลูกสาวน้องจีนส์พร้อมข้อความ Happy Birthday นะจ๊ะเพื่อนจีนส์ถ้าขอพรมงคลทุกอย่างได้จริง มีจะขอทุกสิ่งที่ดีงามให้หนู แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ดีงามในชีวิตของเราเราต้องสร้างเอง เลือกเองด้วย ความมีสติปัญญาที่รอบคอบ เพราะฉะนั้นมีขอให้หนูดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา เชื่อและศรัทธาความถูกต้องดีงาม ความดีจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีกับชีวิต ใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขนะลูก เพื่อนจีนจุ๊บจุ๊บรูปสุดท้ายนางต้องบ่นแน่ๆ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านของแอฟ ทักษอรและแมท ภีรนีย์ซึ่งใจตรงกันโผล่กลางไอจีของนกจริยา เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ